ในพระอุโบสถเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่มีองค์พระประธานนะครับพระประธานของวัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพุทธศิลป์แบบ อยุธยาจริงๆนะครับเราสังเกตได้จากคิ้ว นะครับสองข้างเนี่ยนะครับโค้งตวัดแล้วก็หางคิ้วเนี่ย ห้อยตกลงมามารับกับปลายหางตา หางตาตาเนี่ยไม่ได้ทำเป็นกลีบบัว ตาเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับแต่ก็ยังเห็นว่าเปลือกตาเนี่ย ปิดลงมาส่วนหนึ่งทำให้ตาเนี่ยเหมือนกับมองตกลงมาต่ำจมูกค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่สูงไม่หนามากนะครับ ไม่ใช่จมูกโด่ง ปากเนี่ยริมฝีปากบนเนี่ยจะ โค้งออกมานะครับในขณะที่ริมฝีปากล่างหลุบเข้าไป คางยื่นถ้าเราดูด้านคาง ก็จะเป็นรูปแบบเห็นปั๊บก็ต้องบอกว่านี่อยุธยาเลย อันนี้ก็จะเป็นพระเก่านะครับสมัยอยุธยาก็น่าจะสร้างมาพร้อมกับสมเด็จพระเพทราชานั่นแหละนะครับ ตอนทำวัดนี้วัดนี้เริ่มสร้าง สองพัน สองร้อยสามสิบ อีกสิบปีต่อมาในสมัยแผ่นดินพระเพทราชาก็ได้รับ พระราชทานวิสุงคามสีมา ก็เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่นะครับที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาให้ประกอบสังฆกรรมยกขึ้นเป็นที่วัดเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ พระพุทธรูปเก่าลงมาอีกก็คือองค์ยืนข้างหน้านะครับพระหัตถ์ขวายกขึ้น นะครับแสดงปางห้ามญาติหรือในอินเดียก็จะเรียกปางนี้ว่าอภัยมุทราอันนั้นก็เป็นพระยืนเก่าถ้าหากท่านผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆ จะเห็นว่าฐานบัวของเขาที่พระยืนเหยียบอยู่เนี่ยตัวฐานเนี่ยนะดีเทลสวยมากเลยนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ฐานหน้ากระดานฐานสิงห์ โอ้สวยมากเลยฐานเนี่ยเป็นสำริดหล่อ นะครับลงรักปิดทอง พระยืนนี่ฐานชนะเลิศต้องว่าอย่างนั้นนะครับ องค์ที่เก่า ลองลงมาอีกก็คือองค์ที่นั่งสมาธิ ข้างหน้า นะครับอันนี้ ก็เก่าลงมาอีกก็จะเป็นรัตนโกสินทร์สององค์นี้เราที่เห็นนี่เป็นรัตนโกสินทร์ทั้งคู่ส่วนพระองค์อื่นๆเนี่ย ก็เป็นองค์ประกอบที่อัญเชิญเข้ามาในปัจจุบันนี้ นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมก็คือรูปของหลวงพ่อโต นะครับหลวงพ่อโตในที่นี้เนี่ย เป็นการจำลองมาจากพระพิมพ์ซึ่งขุดได้ที่วัดนี้นะครับ